สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอมอยู่ที่โรงแรม BangkokMarriottMarquis Queen's Park นะคะซึ่งวันนี้ห้องอาหารที่จอมจะมารับประทานในวันนี้นะคะก็อยู่ข้างหลังจอมนี่เลยค่ะคือห้องอาหาร GojiKitchen ค่ะซึ่งเขาตั้งอยู่ที่ชั้น G นะคะของทางโรงแรมค่ะแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมจอมก็จะไปเก็บบรรยากาศข้างในนะคะว่าเขามีรายรับประทานอาหารอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามจอมเข้าไปชมเลยนะคะ
วันนี้นะคะก็เหมือนเช่นเคยค่ะจอมมารับประทานเองนะคะไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะประสบการณ์ต่างๆที่จอมมาเล่าในวันนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับประสบการณ์ของลูกค้าทั่วไปเลยสำหรับแพ็กเกจวันนี้นะคะที่จอมมารับประทานคือ Signature Sunday Brunch ค่ะสามารถเข้ารับประทานได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงนะคะจนถึงบ่าย 2:30ค่ะโดยแพ็กเกจของ Sunday Brunch นะคะจะอยู่ที่ราคา 2,699 บาทบวกๆต่อท่านนะคะราคาเน็ตจะอยู่ที่ 3,177 บาทถ้วนนะคะโดยราคานี้นะคะจะอยู่จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนปี 2567 แล้วก็จะปรับราคาขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปี 2567 ค่ะโดยจะปรับราคาเป็นเท่าไหร่นั้นอาจจะต้องติดตามที่ทางหน้าเว็บไซต์ของทางโรงแรมอีกทีนะคะโดยในวันนี้นะคะจอมจองมาล่วงหน้านะคะผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Eatigo ซึ่งเขาจะมีส่วนลดหลากหลาย
ค่ะ
option ให้เราได้เลือกเลยนะคะแล้วก็แต่ละ option เนี่ยจะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างเนี่ยเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะแล้วตอนนี้นะคะก็ถึงวันที่จอมมารับประทานอาหารแล้วค่ะ
นี่เลยค่ะก็พอมาถึงนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จองงาน อิทิโก้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีพนักงานพาไปที่โต๊ะนะคะสักครู่นะคะ
ที่ด้านหน้านะคะเราจะโชว์รายละเอียดที่เราจองมาล่วงหน้าค่ะแล้วก็เมื่อเขาตรวจสอบรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเรามาถึงโต๊ะเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศของห้องอาหารนะคะเขาก็มีความกว้างขวางโอโถงเลยค่ะโดยจะเป็นสไตล์การผสมผสานนะคะระหว่างความเป็นไทยแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็มีความทันสมัยค่ะทำให้ห้องอาหารนะคะก็จะมีความอบอุ่นนะคะเหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อนค่ะทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์สบายๆนะคะการตกแต่งเนี่ยเขาก็จะเน้นใช้ไม้แล้วก็วัสดุที่สีเหมือนไม้นะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีการจัดเป็นครัวแบบเปิดค่ะทำให้เราเห็นเชฟนะคะปรุงแต่งอาหารแต่ละชนิดเนี่ยได้อย่างเพลิดเพลินระหว่างรับประทานอาหารเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ station อาหารของที่นี่เขามีเยอะมากจริงๆเลยนะคะแล้วก็มีการจัดกระจายอยู่ตามจุดต่างๆของห้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเดินสำรวจให้ทั่วๆห้องนะคะว่า station อาหารอยู่ตรงไหนนะคะซึ่งวันนี้นะคะจอมก็ได้รวบรวมนะคะจัดทำเป็นผังมาให้เพื่อนๆได้ เห็นภาพกันนะคะอาจจะไม่ถูกหลักสเกลบ้างนะคะแต่น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆโดย station อาหารต่างๆนะคะก็สรุปจากวันที่จอมมานะคะซึ่งในวันอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะคะโดยเพื่อนๆอาจจะลองหยุดคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ซูมดูก็ได้ค่ะว่าในแต่ละโซนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่ม station แรกกันที่กุ้งเผานะคะสำหรับในส่วนของ station กุ้งเผานะคะถือได้ว่าเป็น station ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนมารอคอยมีคิวที่ ค่อนข้างยาวนะคะ ติดกับกุ้งเผานะคะจะเป็น station ของอาหารสไตล์อิตาเลียนค่ะก็จะมีทั้งในส่วนของพิซซ่านะคะแล้วก็จะมีสลัดสไตล์อิตาเลียนค่ะอันนี้เป็นโรมาสลัดนะคะส่วนอีกอันนึงนะคะอันนี้เป็น burrata ค่ะก็จะเป็นสลัดมะเขือเทศนะคะที่ด้านบนจะเป็นชีส burrata นะคะวางอยู่บนขนมปังกรอบค่ะ
เอา อย่างละหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ Burrata
Station ถัดมานะคะเราข้ามมาอีกโซนหนึ่งค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็น station ของย่างนะคะซึ่งเขาก็จะตั้งเตาย่างให้เราเห็นแบบจะๆกันแบบนี้เลยนะคะโดยของย่างของเขานะคะก็มีหลากหลายเลยนะคะมีทั้งในส่วนของหมูกรอบชิ้นโตๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีส่วนของซี่โครงแกะค่ะมีเนื้อวากิวค่ะ แล้วก็มีส่วนของเนื้อ prime rib นะคะ
Prime rib 2ค่ะ แล้วก็ beef 2 lamb 2ขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ เป็น station ที่แบบว่ายอดนิยมจริงกว่าจะเข้ามาถึงได้ ตัวซอสมีให้เลือกหลายตัวเลย มี mushroom sauce pepper sauce lamb sauce นะคะ อันนี้เป็น lamb sauce
แล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีตัว Yorkshire Pudding นะคะเป็นขนมปังเนี่ยไว้ให้เราสามารถมาทานคู่กับสเต็กได้ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของอาหารตะวันตกที่เราสามารถตักได้เองเลยนะคะมีรัตทุยนะคะ
ก็จะมี
มี black mussel ผัดกับ white wine นะคะ มีปลา halibut ค่ะ แล้วก็จะมีปลากระพงนะคะ เป็นตัวเต็มๆเลยนะคะ หรือว่าบางวันเขาก็จะเป็นปลาแซลมอนค่ะ เราเดินเลี้ยวต่อมาอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้เราจะเจอเป็น เมนู duck confit ค่ะ
เอาหนึ่งจาน อันนี้เป็นไข่เป็ดเหรอคะ ลูกมันเริ่ม อันนี้เป็นน้ำผึ้งไซรัป ขอบคุณค่ะ อันนี้คือถ้าเป็นพวกสปาเกตตี้พาสต้านี่เดี๋ยวต้องทิ้งคิวไว้
แล้วก็ติดกันกับตรงเป็ดกงฟรีนะคะ อันนี้จะเป็น station ของพาสต้าสปาเกตตี้นะคะ ซึ่งเราสามารถ แจ้งคิวไว้นะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็ค่อยมารับค่ะ เพราะว่าเชฟเขาก็จะใช้เวลาทำสักพักหนึ่งนะคะ station ถัดมานะคะ เป็นอีกหนึ่ง highlight station ที่จอมขอแนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะคะ จะเป็น pan-seared ฮอกไกโด scallop ค่ะ
หยิบได้เลยไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นฮอกไกโด scallop นะคะ
ถัดมานะคะเรายังอยู่ในส่วนของอาหารตะวันตกที่เราสามารถตักได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมี beef stew ค่ะ ซึ่งเนื้อเขาค่อนข้างก้อนใหญ่นะคะ แต่ว่ามีความเปื่อยนุ่มเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นส่วนของอกเป็ดซอสเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของ Italian meatball ค่ะ นอกจากนี้เขาก็จะมีเป็นผักนึ่งนะคะ มีแครอทนะคะ มีฟักทองย่างค่ะ ถัดมาเป็นส่วนของซุปนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัว lobster ค่ะ อันนี้เป็น lobster soup นะคะ ส่วนอันนี้ข้างๆกันนะคะ เป็น mushroom soup ค่ะ เราเดินกันต่อมาอีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนของอาหารไทยค่ะ เขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ซึ่งเขาก็จะเสิร์ฟเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะคะ ก็เนื้อร่องซี่โครงตุ๋นค่ะ แล้วก็จะมีพวกลูกชิ้นเนื้อนะคะ แล้วก็ข้างๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ จะเป็นในส่วนของต้มยำทะเลค่ะ ก็จะมีทั้งกุ้งนะคะ มีปลาหมึก มีปลากระพงค่ะ ในโซนนี้นะคะ เรายังมีในส่วนของอาหารอีสานค่ะ มีส้มตำนะคะ ทั้งส้มตำไทย ส้มตำปู ส้มตำไข่เค็ม ส้มตำผลไม้มีหมดเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ มีไก่ย่างนะคะ มีเสือร้องไห้ค่ะ แล้วก็มีคอหมูย่างด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนของ station ที่เป็นอาหารอินเดียค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกเลยนะคะ อย่างเมนูตัวนี้นะคะเป็นเมนูปลาทอดค่ะ เป็นปลาอมฤตสาลีนะคะ เขาจะคลุกเคล้าในเครื่องเทศสไตล์ปัญจาบค่ะนำไปทอดจนกรอบน่ารับประทานมากเลยนะคะ
แล้วก็
เมนูถัดมาคือเมนู Lamb Rogan Josh นะคะเป็นแกงเนื้อแกะที่มีกลิ่นหอมผสมผสานกันของเครื่องเทศแบบเข้มข้นเลยค่ะ
ก็จะ
มีแกงดานผักโขมนะคะ โดยเขาก็จะมีเสิร์ฟเป็นแป้งปาปาดำทอดกรอบนะคะ เป็นเครื่องเคียงค่ะ แล้วก็จะมี Indian bread นะคะ หรือที่เราคุ้นเคยกันที่คำว่าแป้งนานค่ะ แล้วก็อันนี้ในหม้อร้อนๆนะคะ เป็นข้าวบาสมาติค่ะ สำหรับ station นี้นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยเป็น station ของโกจิชาบูค่ะ เขาก็จะมีทั้งในส่วนของเนื้อวากิวสไลด์นะคะ สันคอหมูนะคะ แล้วก็ หมูสามชั้นคุโรโบตะค่ะ ถัดมานะคะเรามาในส่วนของโซน station ที่เป็นอาหารจีนค่ะ เขาก็จะมีติ่มซำหลากหลายเลยนะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของขนมจีบนะคะ มีซาลาเปาค่ะ แล้วก็มีในส่วนของฮะเก๋าค่ะ โดยส่วนที่จะเป็นไฮไลท์นะคะ ก็คือเป็ดปักกิ่งค่ะ ซึ่งทางเชฟนะคะ เขาจะม้วนนะคะ ใส่ซึ้งไว้แบบนี้นะคะ เราสามารถหยิบแล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะใกล้ๆกับอาหารจีนเนี่ยเขาจะมีในส่วนของข้าวซอยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทั้งข้าวซอยไก่นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้าวซอยเนื้อค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะจะแยกมาอีกมุมนึงค่ะ เป็นส่วนของอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของ Seafood on Ice ค่ะ ซึ่งเขาก็มีทั้งซูชินะคะ มีซาชิมิค่ะ ในส่วนของซาชิมินะคะ ตัวแรกนี่เลยค่ะ หอยโฮตาเตะนะคะ ซึ่งตัวใหญ่มากนะคะ ถัดมาเป็นทูน่าค่ะ แล้วก็เป็น yellowtail นะคะ หรือที่เราอาจจะรู้จักกันในฮามาจินะคะ แล้วก็มีปลาซาบะค่ะ แล้วก็มีปลาแซลมอนค่ะ ในส่วนของซูชินะคะ ก็มีซูชิหน้าต่างๆค่ะ รวมถึงมี roll ด้วยนะคะ station ถัดมานะคะ อยู่ติดกับ station อาหารญี่ปุ่นเป็น Seafood on Ice ค่ะ เขามีหลากหลายนะคะ ตัวแรกเป็น King Crab ค่ะ กล้ามโตๆเลยนะคะ ถัดมาเป็นกั้งค่ะ ตามมาด้วย ปูม้านะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ แล้วก็มี scallop นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ แล้วก็มีหอยหวานตัวโตๆเลยค่ะ
ซึ่งทั้งหมด
นี้นะคะ เราก็ทานได้ไม่อั้นเลย แล้วเขาก็เติมเต็ม shelf ตลอดค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ station on ice นะคะ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหอยนางรมนะคะ ที่นี่มีหลายสายพันธุ์ทั้งสายพันธุ์ในประเทศ แล้วก็สายพันธุ์ต่างประเทศให้เราได้เลือกเลยนะคะ อย่างสายพันธุ์ในประเทศเขาจะใช้เป็นสายพันธุ์ชลบุรีค่ะ สายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ เขาก็จะมีทั้ง จากประเทศไอร์แลนด์นะคะ ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ แล้วก็ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ แล้วก็เขายังมีเครื่องเคียงนะคะ ให้เราให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งสไตล์ไทยนะคะ แล้วก็สไตล์ฝรั่งค่ะ สำหรับ station นี้นะคะ คือ station สลัดค่ะ ไฮไลท์ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นซีซ่าสลัดนะคะ ซึ่งเขาก็ให้เราคลุกขยี้อยู่บนก้อนชีสก้อนโตๆก้อนยักษ์อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากจะ DIY ค่ะ อยากทำสลัดสไตล์ของตัวเองนะคะ ทางโรงแรมก็มี station ที่เตรียมผักสดนะคะ ผักย่างต่างๆเนี่ยไว้ให้เราได้ mix ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีเครื่อง top ต่างๆที่เป็น ธัญพืชนะคะ หลากหลายชนิดให้เราได้เลือกเลยค่ะ ในส่วนของน้ำสลัดค่ะ dressing เขาก็เตรียมหลากหลายให้เราได้เลือกนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะสลัดนะคะก็จะเป็น
ติดกับ
station ของชีส ผลไม้ แล้วก็แฮมค่ะ ซึ่ง station นี้นะคะเขาก็จะเตรียม พวกขนมปังนะคะ ไว้สำหรับทานกับแฮมนะคะ
แล้วเขาก็จะมีเป็นพวก smoked salmon ค่ะ
แล้วก็เป็นแฮมสัญชาติต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกสรรเลยค่ะสำหรับในตู้นี้นะคะจะเป็น station ของชีสค่ะ ซึ่งเขามีหลากหลายให้เราได้เลือกเลยนะคะ แล้วก็เขาจะเขียนคำอธิบายไว้เลยค่ะว่าชีสแต่ละชนิดนี้นะคะมี origin นะคะคือมาจากชีสของประเทศอะไรนะคะ มี texture แบบไหนนะคะ
เป็น
texture แบบ semi hard นะคะ หรือเป็น soft creamy นะคะ หรือจะเป็น soft ไปเลยหรือ hard ไปเลยนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เขายังเตรียมพวกเมล็ดธัญพืชแครกเกอร์นะคะ ผลไม้สดนะคะ หรือผลไม้แห้งเนี่ยให้ได้ทานคู่กับชีสค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดก็คัดสรรคุณภาพมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาสู่ในส่วนของ station ขนมนะคะ เขาจะจัดเป็นซุ้มเป็นจุดต่างๆค่ะ มีทั้งขนมไทยนะคะ แล้วก็มีทั้งขนมต่างประเทศค่ะ อย่างขนมไทยอันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ จัดสรรอยู่ในตู้นะคะ ให้เราได้สามารถหยิบรับประทานเองได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ มุมนี้เขาจะจัดเป็นแนวน้ำแข็งใสค่ะ ซึ่งเขาก็จะเตรียมเป็นเครื่องนะคะต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกตามใจชอบเลยค่ะ มีเตรียมน้ำหวานน้ำเชื่อมไว้ให้ พร้อมกับน้ำแข็งใสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมน้ำกะทิค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นคลองแคลงน้ำกะทินะคะ แล้วก็ข้างๆกันนะคะ อันนี้เป็นสาคูข้าวโพดเปียกค่ะ อีก station หนึ่งนะคะที่เป็นไฮไลท์ต่อคิวกันเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็น station ของข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็บัวลอยน้ำขิงค่ะ ซึ่งขอบอกว่าจอมติดใจมะม่วงของเขามากเลยนะคะ มะม่วงของทางโรงแรมหวานมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขนมไทยยังมีขนมบ้าบิ่นค่ะ ซึ่งเขาก็ตั้งเตาทำกันใหม่ๆตรงนี้เลยค่ะ ติดๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนมสไตล์ฝรั่งค่ะ ก็มีหลากหลายเลยนะคะ ให้เราได้เลือกกันเลยค่ะ จะมีขนมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะน่ารับประทานขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆเดินตามจอมาเลยค่ะ ติดๆกับ station ขนมนะคะ ก็จะเป็น station ของไอศครีมค่ะ เขาก็จะมีรสพิสตาชิโอนะคะ มีวานิลา มี coconut milk นะคะ มีรสช็อกโกแลต มีรสสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีรสมะม่วงค่ะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นคนที่ตักไอศครีมใส่ถ้วยให้เราค่ะ ก็เขาก็จะมีตัวท็อปปิ้งไว้ให้เราเลือกตักได้เองตามใจชอบเลยนะคะ มี Biscoff นะคะ มี crumble มีลูกเกด มีแอลมอนด์นะคะ แล้วก็ มีเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น station สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มร้อนนะคะ ก็จะมีทั้งกาแฟร้อนนะคะ ชาร้อนแล้วก็มีเป็นส่วนของช็อกโกแลตร้อนแล้วก็นมร้อนด้วยค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มนี้นะคะ ก็รวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราจ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็ตอนนี้อาหารแบบเต็มโต๊ะมากๆเลยจะมาเป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็น Sundaybrunch ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิ่งแรกที่จอมจะทานนะคะ อันนี้เลยมี 3 ส่วนนะคะ มี lamb wrap นะคะ beef rump นะคะ แล้วก็ prime rib ค่ะ นี่แล้วก็เขาก็จะมีแบบเสิร์ฟให้ทาน อันนี้เราตักเองนะคะ คู่กับเป็นขนมปังตรงนี้มาให้ด้วยได้ ขอลองเป็น แกะก่อน เนื้อค่อนข้างหนานะคะ แต่ว่ายังมีความนุ่ม แล้วก็ grill มาได้ยังแบบมีความจุยซี่นะคะ เนื้อแกะของเขาไม่มีความเหม็นสาบเลยนะคะ สามารถแบบ ทานได้ง่ายๆเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานแกะอันนี้คือไม่มีกลิ่นสาบเลย แล้วก็จำว่าไฮไลท์ของเนื้อนี่เขายังมีความหนานุ่ม แต่ยังมีความจุยซี่แล้วก็ย่างได้แบบพอดีเลยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราสามารถไปหยิบได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฮอกไกโด scallop นะคะ เขาก็เอาไป sear มานะคะ มีความแบบ หนาชิ้นหอยใหญ่เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราสามารถไปหยิบได้เลย เขาจะเสิร์ฟคู่กับถั่วลันเตานะคะ คือหอยมันจะมีความหนานุ่ม แล้วก็จะมีความกรุบกรอบของ texture เครื่องเคียงที่เขาให้ข้างจานนะคะ ตัวซอสชูมาให้รสมีความหวานนิดนึงนะคะ แต่หวานไม่มากค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นเมนู on ice ค่ะ เขาก็เป็นแบบซีฟู้ดเยอะเลยนะคะ แล้วก็นี่เลย อีกหนึ่งตัวไฮไลท์ที่จอมอยากจะรับประทานนี่ โอ้กล้ามใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ซึ่งเขาก็จะมีอุปกรณ์นะคะสำหรับทานพวก King Crab พวกนี้ค่ะทำให้เราสามารถตัดนะคะ แล้วก็ดึงเนื้อออกมาได้ง่ายๆเลยค่ะ
เอาออกได้ง่ายมากดูดิคุณผู้ชม นี่ค่ะ เอาออกง่ายมากๆ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย คงต้องหั่นแล้วล่ะค่ะ นี่ขอทานเปล่าๆก่อน หนานุ่มจริงๆ เมื่อกี้คือทานเปล่าๆ ก็มีรสชาติหวานนะคะ แล้วก็ ไม่ได้มีกลิ่นความคาวทะเลเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้จำจะลองทานกับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เยี่ยมเลย สำหรับอันนี้นะคะ เป็นหอยนางรมค่ะ ก็มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องจิ้มต่างๆเนี่ยเขามีให้เลือกหลากหลายเลย ทั้งแบบสไตล์ไทยๆ แล้วก็แบบสไตล์แบบฝรั่งนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบเลย
สำหรับเครื่องจิ้มนะคะ ถ้าทานกับในส่วนของ vinegar เนี่ยจำว่ามันจะชูเป็นรสหวานออกมาของหอยนะคะส่วนถ้าเป็นสไตล์ไทยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีความแซ่บของน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีความหวานของกระถินค่ะสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นกุ้งแม่น้ำเผาค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ก็จะมีแถวต่อคิวที่ยาวเลยค่ะ
โอ้ นี่เนื้อนุ่มเลยนะคะ แล้วก็ มันเยอะมาก
สำหรับเมนูนี้นะคะเป็น duck confit ค่ะ แล้วก็เขาก็จะเสิร์ฟท็อปปิ้งด้านบนนะคะ เป็นไข่ดาวค่ะ ซึ่งเขาใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ
ไข่เป็ดดีมาก คือ มีความแน่นเลยค่ะ
สำหรับอันนี้นะคะเป็นสลัดมะเขือเทศค่ะ ไฮไลท์เขาคือเป็น burrata ชีสนะคะ ก็วางท็อปปิ้งนะคะอยู่บนตัวขนมปังกรอบค่ะจานนี้มีหลาย
ซึ่งใน
texture มากเลยนะคะ เราจะได้ความ creamy จากชีสนะคะ ความอมเปรี้ยวอมหวานจากสลัดมะเขือเทศ แล้วก็ texture ของความกรุบกรอบของขนมปังค่ะ เมนูอาหารเขายังมีอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะ หลังจากที่จอมทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จอมก็มาปิดจบที่ขนมหวานค่ะ ซึ่งเขาก็มีให้เลือกมากมายหลายอย่างไม่แพ้ของคาวเลยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่จิบชากาแฟก่อนกลับบ้านค่ะ
ค่ะก็มาถึงในช่วงสุดท้ายนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าให้จอมสรุปโดยรวมเนี่ยวันนี้นะคะจอมมารับประทานอาหารนะคะ เป็นมื้อ Sundaybrunch นะคะ ที่ห้องอาหาร GojiKitchen ค่ะ อยู่ที่ชั้น G นะคะของโรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park นะคะ อยู่ที่สุขุมวิท 22 ค่ะสำหรับจุดเด่นของห้องอาหารนี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยจอมคิดว่าคงเป็นเรื่องของคุณภาพของอาหารค่ะ ก็ทางร้านอาหารเนี่ยมีการคัดสรรวัตถุดิบต่างๆ ที่นำมาใช้ในการทำอาหารให้กับเราเนี่ยเป็นคุณภาพอาหารที่วัตถุดิบชั้นดีเลิศเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความหลากหลายเนี่ยเขาเป็นบุฟเฟ่ที่เป็นอาหารนานาชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเขามีอาหารลายอาหารหลาย station ให้เราได้เลือกเลยนะคะ เรื่องของบรรยากาศของที่ห้องอาหารค่ะ ที่ห้องอาหารนี้นะคะมีความโอ่โถงกว้างขวางมากนะคะ มีหลายจุดหลายมุมนะคะที่เหมาะกับ แขกที่มารับประทานนะคะ จะเป็นมุมที่สามารถมีความเป็นส่วนตัวนะคะ มาเป็น Family โต๊ะใหญ่ก็มีนะคะ หรือถ้าคุณจะมาเป็นแบบ คนจำนวนมากๆนะคะ มาเป็นบริษัทนะคะ ก็สามารถมีจุดมุมต่างๆเนี่ยที่เป็นจุด private ให้เราไปนั่งได้ตามสบายเลย โดยที่จุดต่างๆที่นั่งเนี่ยก็ไม่มีความแออัดเลยนะคะ จอมก็เลยคิดว่าจุดนี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่ห้องอาหารนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือว่าด้วยความที่โรงแรมนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองนะคะ สุขุมวิทเนี่ยเพราะฉะนั้นการเดินทางมาที่นี่เนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่โรงแรมเนี่ยก็มีจอดรถได้อย่างกว้างขวางเลยค่ะ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะ ที่วันนี้จอมเลยมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ในวันที่มาทานเนี่ยมามีประสบการณ์เหมือนหรือแตกต่างกับวันที่จอมมาทานแบบไหนเนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปที่จอมมาเล่ากันฟังแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จอมด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะให้จอมไปรับประทานอาหารที่ไหนแล้วมาเล่าให้ฟังเนี่ยฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ท้ายนี้ก็วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ